เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา <laughs> สวัสดีสวีดัตยามเย็นๆครับ เพื่อน พี่น้องขวัญใจพี่เป้า ขวัญใจคนเดิมนะครับ แต่พี่เป้าวังยางคนนี้ขวัญใจคนจน <laughs> ก็นะครับวันนี้มีเรื่อง เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะครับนะเรื่องของเกษตรนะเรื่องการทำนานี่นะครับผมนะ ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาพี่เป้าก็ทำนามาตลอดนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบสี่สิบห้ามานะทำนา นอนนานะครับ นะ ปีนึงกว่าจะได้กินไข่ใบนึงก็ยากนะครับ สมัยก่อนไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับประปาก็ไม่มีหรอกนะน้ำก็ขุดตามบ่อไป นะครับไปขุดน้ำบ่อมันเป็นการกรองนะครับเพราะเมื่อก่อนไม่มียาคุมยา ฉีดยาฆ่าหญ้าไม่มีนะครับนะก็ขุดกันขุดบ่อขึ้นมานะแล้วก็ให้น้ำพอคืนที่สองมา เราก็ตักน้ำมากินมาใช้ได้มาดื่มได้นะครับ นะก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนะครับนอนไร่นอนนานนะครับ พอทำไร่ทำนาเสร็จมาปั๊บ <coughs> สองสามทุ่มก็ต้องไปหาปูหาปลาแล้วครับ นะ พอไปหาปูหาปลาทำกับข้าวเสร็จก็นอนตีห้าตื่นขึ้นมาก็ต้องไปถอนกล้านะครับไปถอนกล้า นะมาดำนากันโอ้ยไอ เหลือบลิ้นไหลนี่ตอมหน้าตอมตาเต็มนะครับ ทุกแต่ก่อนเหนื่อยนะครับคนสมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนก็มีวิทยุคนละเครื่องกันตอนเอาหญ้าข้าวโพดนะ เห็นไหม <coughs> เอาหญ้าข้าวโพดกันไปกับพี่สาวนะครับพี่สาวก็ชอบฟังนิยาย พี่เป้าเองก็ชอบฟัง เพลงอ่าฟังเพลงพี่เป้าสายันนี่เนี่ยนะเปิดเครื่องที่ไหนก็ต้องมีเพลงพี่เป้าสายันสัญญาขึ้นมา <laughs> เพราะเป็นคนที่รักเสียงเพลงนะครับ ฟังไปทำงานไปเอาหญ้าไปถากหญ้านะภาษาบ้านเราเรียกว่าดายหญ้านะครับ <laughs> เห็นไหม พอกลางวันนี่นะฮะโอ้ยนะครับ มีตำ ซาถั่วตำส้มถั่วนะฮะถั่วไส้อ้นที่เคยเสนอไปนะฮะ นะพอทำนาแดดร้อนหน่อยนะครับคาดนาเสร็จไปปั๊บเนี่ย ปูก็จะขึ้นจากบิ่งนาขึ้นมาอยู่ตรงหัวคันนาไหมฮะ โอ้ก็จับปูกันมา กินกับ นะส้มตำแจ่วส้มผักแว่นมั่งนะโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ยนะครับใครที่ได้สัมผัสบรรยากาศชีวิตท้องทุ่งบ้านนานะครับนะยิ่งช่วงตอนเกี่ยวข้าวมัดข้าวเนี่ยพวกสนุกมากเลย นะช่วงตอนเกี่ยวข้าวนี่ก็ต้องไปเอาแรงกันเออนะครับไปสี่สิบห้าสิบคนไปเอาแรงกันแล้วก็มาตอบแรงกันไปตอบแรงกันมานะครับ นะทีนี้พอถึงคราวตัวเองมาเกี่ยวข้าวตัวเองนะครับ เจ็ดสิบกว่าไร่นะครับ พอเกี่ยวเสร็จปั๊บเขามามาช่วยแรงใช่ไหม นะครับเขาก็เราก็ต้องไปตอบแรงเขาทีนี้ไม่มีเวลาที่จะมามัดข้าวอย่างเนี้ย ต้องมามัดข้าวตอนกลางคืนอ่านะฮะเดินง่ายๆมามัดข้าวกันโอ้ยอากาศเย็นดีหนึ่งไม่คายด้วยสองไม่ร้อนอ่านะครับ นะฮะแล้วก็คือเวลาเรามีน้อยเพราะว่ากลางวันต้องไปตอบแรงเขาแต่กลางคืนต้องไป ต้องไปตอบเอ่อต้องไปเอาไปมัดข้าวตัวเองนะครับนะมัดข้าวเป็นฟ่อนแล้วก็จับมาเรียงเป็นแถวไว้นะครับ พอไปตอบแรงเสร็จปั๊บทีนี้ก็มาขนข้าวเข้าลานนี่นะครับเอามากองลานนะฮะมีกี่แถวใช่ไหมฮะ มีสามแถวเรียกหมอนนะฮะหมอนหนึ่งหมอนสองหมอนนะครับยาวกี่วาเก้าวาสิบสองวานะครับ จะเป็นแค่อย่างนั้นนะครับ นะ แล้วช่วงกลางคืนที่หาบข้าวมากองลานกันนะสนุกพี่น้องนะหาบข้าวไปก็ ร้องเพลงพี่เป้าเล่นไปนะครับเสียงดีไม่ดีไม่ว่ากันแต่ว่าด้วยใจรักนะครับนะนึกถึงแต่ก่อนนะเดินง่ายๆ มาหาบข้าวนะครับ นะฮะเอาแรงกันหาบข้าวนะครับบ่านี่แตกหมดอะใช้เขาเรียกไม้คันเหลานะครับไม้ไผ่ก็คือ เหลาให้แหลมฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับแล้วก็หาบข้าวฟ่อนใหญ่ บ่านี่แทบแตกหมดนะครับ <laughs> มันเป็นความเหนื่อยที่คนรุ่นเก่าเรา เราเจอกันทุกคนนะครับแต่ว่าบนความเหน็ดเหนื่อยก็คือเราทำให้เรารู้สึกว่าแข็งแกร่ง นะไม่เคยท้อไม่เคยเหนื่อยต่อสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพราะเราก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นมาเยอะแล้วเรื่องหนักๆนะครับนะฮะ ยิ่งตอนที่ไปแบกไม้บนเขานะโอ้โหแบกไม้ตอกนะมาจากตอกมัดข้าวเนี่ย เดินไปกลับนะครับสิบกิโลขาไปก็ห้ากิโลขากลับก็ ห้ากิโลนะครับบ่านี่แตกหมดเลยนะผ่าไม้ไผ่มา อ่าร้อยยี่สิบกีบนะครับ ยาวสักเมตรหกสิบนะครับจำจำได้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ไปต้องห่อข้าวน้ำพริกไปกินกัน โอ้นะครับน้ำไม่มีน้ำบนเขาไม่มีแล้วก็ผ่าไม้ไผ่อะเอามากินแทนน้ำได้ <laughs> นะครับหลายคนนะที่เข้าไปอยู่ในช่วงห้วงเวลาของความทรงจำแบบนี้การทำไร่ทำนาแบบนี้นะครับ จะเข้าใจชีวิตของคนทำนาว่าเหนื่อยขนาดไหนนะครับ นะฮะแทบไม่มีลาพักนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนก็ดำนาก็เมื่อก่อนนั้นดำนารู้สึกว่าวันละยี่สิบห้าบาท <laughs> จำได้อยู่นะครับวันนาดำนาวันละยี่สิบห้าบาท นะครับ ซึ่งไปดำนาแต่ละครั้งเนี่ยนะโหวันแรกที่ไปดำนาเล็บนี่แทบจะหักนะครับ นะเจ็บนิ้วระบมไปหมดเลย แต่วันที่สองวันที่สามยิ่งหนักเลยแต่พอหลังจากนั้นไปก็เราสู้ไว้เขาทำได้เราก็ทำได้นะมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะครับนะเมื่อก่อนชีวิตการทำนาสนุกมากเลย นะครับ พอทำนาเสร็จเนี่ยนะพอทำนาดำนาหมดทุกบิ่งหมดแล้วนะฮะมาซ้ำตะกร้านะครับเพื่อนฝูงก็มาเอาแรงกัน มาซ้ำตะกร้าคือถอนกล้าไปดำนาหมดแล้วแล้วบิ่งที่กระทงที่ เป็นตะกร้าเราก็มาดำนากัน แล้วก็เตรียมนู้นเตรียมต้มไก่ไว้รอเตรียมต้มปลาไว้รอกัน ฉลองเสร็จนานะครับ <laughs> ทีนี้วันนั้นก็คือวันอิสระแล้วได้ไปท่องเที่ยวกันแล้วนะครับ นี่คือวิถีชีวิตของชาวนารุ่นเก่าๆนะฮะยิ่งพี่เป้าเองนะฮะอยู่ตรงจุดนั้นมานะครับ สนุกสนุกมากนึกถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วทำให้อยากจะ กลับไปย้อนมีชีวิตแบบนั้นอีก แต่ก็หวนคืนไปไม่ได้ เพราะว่าเวลาเข็มนาฬิกาไม่สามารถที่จะหมุนกลับมาได้นะครับ เอ้านะคลิปนี้ก็ยาวไปนิดนึงนะครับ ฟังเรื่องราวของพี่เป้าเล่าแล้วก็นะฮะก็คิดตามกันไปนะใครที่เจอเรื่องราวแบบนี้ก็ ให้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆแต่ใครที่ยังไม่เจอก็นำเรื่องราวอันนี้มาเล่าสู่กันฟัง <laughs> โอเคคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Wow.